จังใดจังได้ฉายาว่าหนวดเหล็กจังสี่คนผู้หายปานนี้ล่ำกับเป็นติพนายแม่ทั้งนั้นว่ารายงานโตสู่เพิ่นฟังได้ยินแต่ว่ามาแต่ทางไหนก็เมียงอุดรเต เอาพี่น้องหมอลำศิลปินเมืองอุดรขึ้นมาเด้อบัดที่นี่มาผู้ใดมานำพ่อทองพูนขึ้นมาเลยบัดที่นี่ขึ้นมา มามามาอายมาเร็วๆบัดที่นี่ก็ต่อไปกับจังหวัดอื่นกับสิได้ลำเป็นจังหวัดจังหวัดเมื่อนี้บ่ต้องตกใจพอทองพูนเรามาจองไว้แล้วเอารายงานตูสู่เพิ่นฟังเด้อพี่เด้อจ้า
เอาละครับผมทองพูนโอ้โหคือดังแถว <laughs> ผมมาลำทองพูนแล้วครับทีมงานขึ้นมาเลยได้หมอแค่นี้ยังมาซอยกัน หรือผู้นี้ก็ได้ เอาลองถามมูสะกอนซ้ำมูเตรียมตัวไล่ใหญ่ พี่น้องเอ้ย ล่มไปล่มพัดตองกำสีน้ำจะนองผู้ใดนั้นดอกทำทัว นอกใจเมีย นอกใจผัว ขาถึงงัวตีไก่พร้อมสิหลง เพื่อน แผ่นระบายว่าน้อยยายผู้ฟัง อู้ย วาย เฮ้ย น้อง ว่ามันขยายบ่คุ้มไหมบ่ <laughs> ลมไปลมพัดต้องกำสีน้ำจะหนองผู้ใดนั้นทำสัว นอกใจเมีย นอกใจผัวขาถึงงัวตีไก่พร้อมสิลงผืนแผ่นระบายสันอยากหยิบยกเลี้ยงมาไล่หมื่นมาไล่แสนนิทานธรรมคำสอนพุทธวงศ์แต่ข้าวนั้น สัพพัญญูพระองค์ท่านผู้รู้ดีแจ้งโลกตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง มีองค์เดียวเท่านั้น เฮาว่าอยู่สวน คำสอนของพระองค์นั้นเป็นธรรมะประจำใจผู้ใดทำความดีจังสิเห็นธรรมนี้ให้รักษาศีลห้าศีล10หรือศีลแปด บูชาพระอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าเหนือเก่าใจเสียนสัญญาเปิดเบิ่งเพียนตามแห่งหลักธรรมจังค่อยนำมาเผยแพร่ผายให้คนรู้ บ่ล้มบ่คู่หลายท่านขออภัยไว้ก่อน สาธุบ่ล้มบ่คู่ ผู้เขียนก่อนยังบ่เพียงลืมเข้าบ่ท่านกล้าเก่งสนามขอโทษดื้อท่านว่านักปราชญ์ทางหลายว่ามันฉันลวงขามลบลู่ว่าคู่บาอยากนำเอาดวงธรรม ดวงธรรมเอ้ย เอ้ยพุทธองค์มาอ้างเป็นแนวทางแสดงให้สาธุชนเกิดประโยชน์ศาสนาบ่แย่งคอยกันเท่านั้นประพฤติตาม บ่ให้เฮาหลวงขามทำสัวมั่วตาหากุศลผลบุญใส่ตัวเอาไว้พระมาลัยเพิ่นเสด็จลงเยี่ยมอบายภูมิพื้นต่ำ ทอดพระเนตรสัตว์นาโลกรับกรรมเขาจับโยนใส่น้ำฮ้อนผ่องไฟ จี ว่ากีเผา ไว้แม่นแม่บุญฟวงมารอเสื้อได้แม่ได้ กำนำทัน อุ้ย นิ่มนวลเอ้ยขึ้นห้านเด้ออุ้ย ว้าย ว้าย น้อง น้อง ไปได้เสียงไข่แม่ โอ้ย ข้อยก็หากินนี่แถวร้อยเอ็ดจนข่อยอายุ สิคาดเรียกเดือนเมษานี่หรอวะ <laughs> ร้อยเอ็ดสารคาม เอา พระมาไล่เพิ่นสิเสด็จลงเยี่ยมอบายยาภูมิผืนต่ำ เดี๋ยวนี้เพิ่นไม่ให้เฮาเห็นหน้าดอกพระมาไล่แต่ยินแต่ซื่อ เพิ่นสำเร็จอรหันต์แต่ก่อนโหพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเด้เพิ่นว่ามนุษย์เฮานี่เว้ายากหลาย เพิ่นเลยบิณฑบาตแล้วขึ้นไปสันอยู่ชั้นดาวดึงส์เพิ่น ครับอยู่ผู้เดียวเพิ่น กับ ชั้นดาวดึงส์บิณฑบาตลงมาบิณฑบาตแล้วขึ้นไป ในหนังสือ มาไล่หมื่นมาไล่แสนคอยอ่านพ่อครูบาอาจารย์เพิ่นแต่งให้ อีกจัก 2,400 ปี จังสิเห็นหน้าเพิ่น แต่เฮาได้กินท่านไปได้แม่เด้อท่านไปท่านไปท่านชาติใดให้ได้เป็นแต่คน อย่าให้ได้เป็นสัตว์สาว่าสิ่งนี้แม่นั่งอยู่นี่อยู่ไสก็ตาม จังสิเห็นหน้าเพิ่น หันผู้ใดทำชั่วกันเป็นปีใดเพิ่นลงมาโปรดเฮาสิบ่เห็นหน้าเพิ่นกันเฮาเป็นสัตว์สาว่าสิ่งเขาฟังเทศน์บ่ได้ พระมาลัยเพิ่นสิเสด็จลงเยี่ยมอีก 2,400 ปี เยี่ยมในเมืองมนุษย์ ทอดพระเนตรสัตว์นาโลกรับกรรมผู้ใดกรรมดีกรรมชั่ว เขาจะโยนใส่น้ำมอนบ่องไฟ เกียม ไว้กีเผา ไว้กีเผา กีเผาจำได้ว่าหูน่ะกำนำทัน ว้าย โอ้ย เฮ้ยน้อ นาม จำได้เนาะสอนลูกสอนหลาน ไปก็กินท่านไป ก็ว่าเว้นยักศีลดอกแม่พรรษานี่ก็เป็นยังบุญเยอะ จำศีลแล้วก็มาย่ามวันศีลก็ไปวัด วัดอินถวายทั้งบ้านคอยพลละ ฮอดย่ามนี่ก็มาน้ำมูน้ำพวกเอาบาดนี้ที่ ยาวพุทธทำนาย บางหนึ่งรองพระมาไล่ปฏิพุทธทำนายขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบนทำนายไว้อย่างนี้ยาว พอก็เดี๋ยวที่ทุกถึงของ2,000ขันไทย ถึงของกระสารพันขันตลอดพุทธทำนายทำนายท่านพระองค์ท่านที่มีเลี้ยงจา เลี้ยงจากันลูกเล็บป่าและป้าผู้มานั่งฟังเสียงยาสันหนีจากกันกอดเมียฟังเลียงฟังเงาเลียงตอนแดงยังมาแรงแดดอ่อนถามพักก่อนได้ละมีสิเบาคำเท่าเก่าหลังเอาแต่กลางพระองค์อยู่ไม่อยู่การส่วนจะถึงมีรับท่านทานทำนายไว้จากถุงใส่ ปากแก้วแล้วแนวอะไรใส่ซองพระองค์เห็นเยี่ยมห้องเยี่ยมห้องมากแล้วนายสกุลพวกมารุมสีบุญหยัดแย่งเก็บถูกไม่สีบ้าล่ำลูกก็หลวงล้นเผาไม่ตายลงป่า ฟัดไม่กับกันกินกล้วยตกไว้เจ้า แต่ก็บอกไอเนี่ยเห็นหลายไหลหลุนท่านจริงอุ้งพระบาทท่านเลี้ยงเลี้ยงลวงพวงหินโลกสิเป็นเปียวไฟทั่วเด็ดแผ่นทั่ว สมกับซี่ตีขาผู้กระจายออกใจ ออกใจเอาว่าทำบอกขายนี่ละบอนที่เสียมเตรียมไว้ใส่สมองพระองค์เห็นเกียบหองเหลียวมึงเลี้ยงย่านสัมมันนะ ซี่พระบรมตามครับได้ให้สีมาแต่กันทางกับข้าสู่ยักษ์สีมา ดื่มหมูก็ยักษ์สีมาแต่กันแก่กลางให้ตักสินนะปีมาลงนั่นสินทุ่งลุดแอว ปีมาโลกนั่นจินตรงสิลุดแอวเลียแต่สินกระโปรงงดเลยเฮตึง หมอลำสิง ผ้าตินกระโปรงลุดแอวอีแม่เอ้ยเลียยืดเพียงเลย เอาไปมาไปล่ำบันไหนคนกตีกะขาขัน บาดนี่ประเภทนี้เขากลับขึ้นแล้วทีนี้กลับขึ้นมาแล้วนี่ครับเด็ก กลับขึ้นมาแล้ว ปีมาโลกนั่นจินตรงหลุดแอวเหลือแต่จินกระโปรงงดเลยเฮตึงปีว่าเสียงนั้นเป็นกันไปถูกติงล่องเขาปี มันเสียงอย่างแม่ยังสีสูงซิ่งซอยคอยดูในวังนั้น วังนั้นแสนหนึ่งผูกยักษ์จักเข้ามากินคนบูจุนหุ่นหน้าที่วัดดาขอไว้ท่านถ้ามาเด้อพอเด้อปีตั้มต่ำตลอดปีเว้นมาบอกฟังเลี้ยงมันปีตั้มต่ำ ไปนั้นในระหว่างปีจอ เกียรติหัวเมืองมันลบขากันดังฟังไฟตาฟัง พี่น้องฟังเอาเดี๋ยวพอใจละคติต่อไปหาสิยึดบ้านตายจำมันจีเอา เตี้ยเตรียกี่ยึด อันนี้เพิ่นทำได้ไว้ตอนหนึ่งยังอีกตอนหนึ่งไงใครล่ำกันคือสิลงตีเอาลงเป่าแค้นขึ้นสิลง เอาหาดีสากัดเดือลุง เดินลุงละบ่จุงตอนหลังผู้ฟังมัดยืด มัดยืดบ่เดินไปหน้าบ่ห้าก่อนสอนนำสอนนำบักพูนลักบันแล้วสิลงไว้บ่เดินขนาหน้านวล ขันแขนสวด ไว้ก่อน ขอลง ไป
เป็นไดแม่ สวดให้คุณพ่อทองพูนเฮาอีก